สวัสดีครับทุกคนวันนี้แล้วก็จะมากินชาบูกัน นี่ เป่าก่อนมันร้อน อ้าว อืม อร่อย อืม น้ำต้มยำด้วย
ฮะ น้ำจิ้มมันเปรี้ยว จิ้มไหน
อืม อร่อย
จิ้มอะไรวะสีดำมันเหรอ เทมปุระ
อืมอร่อยมาก
ปลาไว้เลยหยก
ฮะ เค็มเหรอ
ขอ
อืม กินน้ำก่อน น้ำส้ม เห็นคางที่มีนิดหน่อยนั่นไม่เป็นไรใช่ปะ เห็นคางที่มีนิดหน่อย เห็นปากไม่เป็นไรมะ ไม่ โอ้จะอายอย่าอายเถอะ อย่าอายเถอะพี่มีน ไม่เป็นไรหรอกนะถ่ายนะแล้วหนูหนูเซ็นเซอร์ไว้ โอเคปะ ไหม อืมเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์หน้าไว้ <laughs> เซ็นเซอร์หน้าไว้นะใช้หมูเซ็นเซอร์ นี่ ต้มยำ โอ้ อืม บุฟเฟ่ต์อือหือ
อ้าว อ่ะเพทายเหยียบปลั๊กอ่ะ
อืมอะไร
เหยียบปลั๊กไฟอ่ะ
อืมขอโทษที่ทุกคนจะปิดเหยียบ
แกไม่เอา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  สลาย เอา ตามตาม
อืม อืม อืม
โหแล้วลืมพรุ่งนี้เพื่อนกินกินกันอยู่
น้ำต้มยำด้วย อืม แซ่บเวอร์โอ้มาม่า โอ้บะหมี่สำเร็จรูป โอ้น่ากินจัง
ไก่ต้มยำ
โอ้โหแล้วอุ้ยอุ้ย น้ำต้มยำกระเด็นใส่หน้า พอละมั้ง พอละมั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูก็กินกินทีหลัง นี่ระวังร้อนโอเค
ให้เขาไป
อืม ยังร้อนอยู่
เพทายกินซูชิอีกคำหนึ่ง แบ่งกัน
ขอกินก่อน
ผมมันไม่สด
ดูซูชิอือซูชิอร่อยมาก อืม แซลมอน โห โอ้อ้าว
กินเถอะลูก
ในฮอตพอต
ต้องถ่ายหรอก
อ๋อทุกคนเขาก็แบบคือแบบมัน ก็ดีอะนะ งั้นมากินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ชาบู โอ้ยทำไมมันขึ้นไม่
นี่ลูกนี่หยิบผักนี่ก็ได้หยิบผักใบใหญ่
อือหือ
ๆฉีกเล็กๆหน่อย เขาเรียกอะไรตั้งหัว กวางตุ้ง
อุ้ยขอโทษ
รักขึ้นมาดัง
เอ้ยขอโทษ
ถ่ายอะไรอะเพทาย
ฮะ
ถ่ายอะไรอะ
หยุดถ่ายได้แล้ว
โอเคทุกคน เดี๋ยวขอไปกินบุฟเฟ่ต์ก่อนนั้นบ๊ายบายมาม่า มาม่าติด เนี่ยโอ้ยอย่าใช้มือจับดีกว่า โอ้ยผิดด้าน ไปดีกว่า อืม